สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเราชาวโตโยต้าขอนแก่นสาขาชุมแพกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามารู้จักกับรถกระบะนะคะ Revo ฟรีรันเนอร์ ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Middle นะคะ เป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะคะ มาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะเมทัลลิกโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างแบบโครเมียมนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว พับแล้วก็ปรับอัตโนมัติโดยระบบไฟฟ้านะคะ ที่สำคัญของเราจะมีพิเศษขึ้นมาอีกนะคะ มาดูด้านในกันนะคะนะคะ ของเราจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอ แปดนิ้วนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะพิเศษขึ้นมาอีก ก็คือจะฝั่งคนขับนะคะ เบาะฝั่งคนขับจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ หลังกันเลยค่ะ พิเศษขึ้นมาอีกสำหรับ Revo รุ่นนี้นะคะ Revo รุ่นนี้ของเราจะมีระบบเซ็นเซอร์ มีระบบกะระยะนะคะ มีทั้งหมด หก จุดค่ะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่ นะคะ คือข้างหลัง สี่ มาดูข้างหน้ากันค่ะ ข้างหน้านะคะก็จะมีตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ มี สอง จุด หน้า สอง หลัง สี่ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะส่วนที่ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะ ลูกค้าเก่าโตโยต้าของเราไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำฟรีดาวน์สนใจนะคะ เข้ามาดูได้ที่โตโยต้าสาขาขอนแก่นนะ <laughs> อะไร สนใจนะคะเชิญลูกค้าเข้ามาดูได้นะคะ ที่โตโยต้าขอนแก่นสาขาชุมแพเราชาวชุมแพยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่ไม่ได้บอกลูกค้าเรื่องล้อแม็กเลยเนี่ย อันนี้นะคะเราจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบสิบเจ็ดเลยนะคะ สวยค่ะคุณลูกค้านะคะ ของเราพิเศษสุดๆนะคะ จะมีตรงนี้นะคะเบาะคนขับก็จะปรับไฟฟ้า เกียร์ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังหมดเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ